สวัสดีครับ วันนี้มาป้าพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันอังคารที่ สิบหก เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันครับ ครับ ต่อไปมาพอสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนนะครับ แต่ว่านี่นะครับภาคเหนือมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางในหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ โดยรายงานปริมาณฝนสูงสุดว่าได้ ห้าสิบหกจุดเจ็ด มิลลิเมตรครับที่อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ครับ ต่อไปมาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันกันครับ
ในวันนี้ครับยังคงเป็นอิทธิพลของร่องความกดอากาศต่ำครับพัดผ่านภาคกลางภาคตะวันออกนะครับผมเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นี่ยังพัดปกคลุมนะครับทำให้ภาคเหนือของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับผมในช่วงนี้นะครับ ในช่วงเช้านี้จะเห็นได้ว่า เมฆทางบริเวณภาคเหนือของเราค่อนข้างมากนะครับผมแล้วก็มีกลุ่มฝนในหลายพื้นที่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ลำพูนพะเยาแพร่เชียงรายนะครับผมทางตอนล่างก็แถวสุโขทัยนะครับผมก็ยังมีฝนเกิดขึ้นอยู่นะครับ สำหรับการคาดหมายปริมาณฝนในวันนี้ครับฝน ที่ตกในภาคเหนือนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางซีกตะวันตกและก็ทางตอนล่างของภาคนะครับผมก็เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับแล้วก็ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับผมในวันพรุ่งนี้ก็เช่นเดียวกันครับฝนก็ยังอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยถึงปานกลางอยู่นะครับผมกระจายเกือบทั่วภาคเหนือนะครับผมครับอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เช่นเดียวกันครับสำหรับการคาดหมายอุณหภูมิในวันนี้ครับบริเวณภาคเหนือตอนบนนะครับช่วงบ่ายวันนี้อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาครับต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้อยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาครับสำหรับบริเวณภาคเหนือตอนล่างครับสูงสุดบ่ายวันนี้อยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาครับต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาครับ
ครับและสุดท้ายนี้นะครับภาคเหนือยังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะครับและอาจจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่นะครับขอให้พ่อแม่พี่น้อง ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกหนักสะสมที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ตัวนะครับ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับสภาพอากาศนะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า นะครับหรือติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน